ตุ๋ยเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยคงจะต้องเจอพวกมารยาททรามนิสัยเสียพวกนี้แน่นอนนะคะแบบว่าเวลาเราขี่รถไปไหนเนี่ยแล้วแบบว่าเจอพวกเปิดไฟแรงสูงใส่หน้าเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโมโหนะฮะเพราะว่ามันอาจทำให้เราเนี่ยรถคว่ำตายก็ได้นะฮะใครจะรับผิดชอบเพราะว่ามันแสบตาจนมองไม่เห็นทางอ่ะบางทีนะคะแบบโคตรโมโหอ่ะบอกตรงๆนะคะอ่ะก็คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูแบบว่าพี่จีนเนี่ยเขามีวิธีแก้ปัญหาพวกเสียมารยาทพวกนี้นะฮะที่แบบว่าชอบเปิดไฟแรงสูงใส่หน้านะคะคือการเอาสติกเกอร์เนี่ยปิดไว้หลังรถนะคะแล้วก็เวลามันเปิดไฟแรงสูงใส่รถเราเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นภาพผีน่ากลัวหลอกหลอนจนแบบว่าขนลุกขนพองขนชันขนกือกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ คุณเคยหรือไม่คะที่ต้องเจอปัญหาพวกชอบเปิดไฟแรงสูงอย่างไม่มีเหตุผลนะคะหรือเจอกับรถที่แบบว่าไฟสูงกว่ารถทั่วไปจนแสงแยงตารถคันหน้าจนน่ารำคาญนะคะแล้วคุณมีวิธีแก้อย่างไรนะฮะสำหรับตุ๋ยก็อาจจะแบบว่า เปิดเปิดกระจกรถแล้วก็แบบท้าต่อยเลยมึงมาดิมึงมาดิต่อยกูไหมเฮ้ยแล้วก็ชักปืนยิงโป่งโป่ง <laughs> ล้อเล่นนะคะ เชื่อว่าคนส่วนมากเนี่ยก็มักจะปรับกระจกหนีนะฮะหรือไม่ก็ปล่อยให้รถคันดังกล่าวเนี่ยให้แซงไปเลยนะคะแต่สำหรับชาวจีนหัวใสบางคนนะคะกลับใช้วิธีแก้เผ็ดที่เจ๋งกว่านั้นนะคะเออก็มีวิธีอะไรก็ไปอ่านกันต่อเลยนะครับ อ่ะมีวิธีอ่ะมีวิธีอื่นอีกแล้วป่ะไปหากันต่อ และนี่คือสติกเกอร์สุดหลอนที่ติดอยู่ในบริเวณกระจกหลังนะคะและจะสะท้อนแสงเมื่อเจอไฟสูงเข้ามาซึ่งส่วนมากจะเป็นพวกผีสาวผมยาวผีตามความเชื่อของคนจีนหรือแม้แต่ผีจากหนังฮอลลีวูดก็มีเช่นกันนะคะโอ้โห มีผีดาราด้วยเว้ยเฮ้ยเออเจ๋งโคตรนะคะ สติกเกอร์ดังกล่าวนะคะมักจะมองไม่เห็นในความมืดแต่ถ้ามันเจอแสงกระทบกระทบเมื่อไหร่แล้วก็จะส่องสว่างขึ้นทันทีนะคะแน่นอนว่าถ้าไปกระทบกับไฟสูงเข้าแล้วก็หลอนแน่นอนนะจ๊ะอ่างานนี้มีขี้แตกขี้แตนกันเลยทีเดียวเชียวนะคะส่วนราคาสติกเกอร์สุดหลอนนี้ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะคะเพราะมีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทถึงหกร้อยสามสิบบาทโดยประมาณนี้นะคะก็สำหรับใครที่เก็บกดกับเรื่องนี้นะคะบอกเลยนะคะพันกว่าบาทก็ซื้อจ้าบอกเลย ส่วนทางตำรวจจราจรของจีนก็ได้ออกมาเตือนให้ระมัดระวังในการใช้สติกเกอร์นี้ด้วยนะคะเพราะมันอาจทำให้คนขับรถที่อยู่ด้านหลังตกใจและเกิดอุบัติเหตุได้นะคะอ่ะบอกเลยนะฮะคุณตำรวจจราจรเนี่ยคงไม่เคยเจอกับคนพวกนี้หรอกเพราะว่าคนพวกนี้ไม่กล้าเปิดไฟแรงสูงใส่รถตำรวจนะคะ รถตำรวจไม่เข้าใจรถตำรวจใจร้ายโอ้ และบางพุทธมณฑลก็ได้ห้ามการใช้สติกเกอร์นี้อย่างเช่นตำรวจในซานตงกล่าวว่าพวกเขาจะปรับรถยนต์ที่ติดสติกเกอร์นี้ห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะคะโอ้โหใจร้ายอ่ะโอ้โหคุณตำรวจใจร้ายไม่เคยเข้าใจหัวอกหัวใจของคนที่แบบว่าชอบโดนเปิดไฟแรงสูงใส่อ่ะเออ แต่ในปักกิ่งเองตำรวจกล่าวว่ามันไม่ผิดกฎหมาย แต่ผู้ขับขี่จะต้องรับผิดชอบหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นจากสติกเกอร์ที่พวกเขาแปะเอาไว้นะคะอ่ะ คุณตำรวจในปักกิ่งก็คงจะต้องเจอแหละอะเลยเข้าใจเลยไม่เอาเรื่อง แต่ว่าต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ โอ้โห บางคนก็แนะนำว่าถ้ามีปัญหาเรื่องโดนไฟสูง ก็ควรบอกให้ตรงจุดนะฮะ อย่างการติดสติกเกอร์คำด่าแบบนี้ไปเลยนะคะ เออ อันนี้ตุยเห็นด้วยนะคะ บอกเลยเห็นด้วยอ่ะก็อย่างเช่นอ่ะ เปิดเปิดไฟแรงสูงหาป้อมเหรอ เออ แบบนี้นะคะ แล้วก็อ่ะลูกอีช่างเปิด เออ แบบนี้นะคะมารยาททรามต่ำตมอย่างกระถังขยะเน่า เออ แบบเนี้ยเลิศนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ คิดก่อนมีอะไรอีกอ่า อีพ่อแม่ไม่สั่งสอน เออ อะไรแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าในเมืองไทยเนี่ยถ้าติดแบบนี้แล้วจะผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ แต่เห็นแล้วก็อยากจะนำมาใช้จริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องคำด่าเนี่ยประเทศไทยไม่แพ้สองรองใครแน่นอนนะจ๊ะ บอกเลยอ่า คนไทยก็อาจจะด่าว่า อืม ไอ้ห่าจิก อืม มึงต่อยกับกูไหมอะไรแบบนี้ <laughs> แต่ก็ระวังพวกที่มีปืนด้วยนะฮะ อาจจะแบบว่าเราก็อาจจะยิงโป้งทีเดียวตายห่าเลยทีนะ เราเนี่ยแหละเป็นคนตายเองนะคะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นตุ๋ยพูดลิ้นรวนกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ถ้าคลิปไหนไม่มีการลิ้นลิ้นพันกันเนี่ยก็ไม่ใช่ตุ๋ยแน่นอนนะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ